สารต่อไปยังคงอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ที่บริเวณพระอุโบสถวัดหมอนไม้อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะทางด้านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์คุณนพฤทธิ์สิริโกศลพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประชาชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว
โดยมีพระศรีปริยัติวิมลครับรองเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์เจ้าวัดวัดคลองโพพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ใช้บทสวดโพชฌังคปริตรบทสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรก่อนจะร่วมกันเจริญจิตตภาวนาเป็นเวลาสิบนาทีทั้งนี้จังหวัดอุตรดิตถ์กำหนดประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาโดยใช้สถานที่วัดคลองโพพระอารามหลวงและวัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวงเป็นสถานที่จัดพิธีสลับกันติดต่อกันทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับ